สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยครับวันนี้จะนำท่านผู้ชมมาร่วมทำบุญตักบาตร เนื่องในวันนะครับตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ เราจะมาดูมาชมกันได้เลยนะครับวันนี้ ครับก็จะมีพุทธศาสนิกชนนะครับมาร่วมทำบุญตักบาตรกันนะวันนี้ มากันเยอะมากเลยครับ วันตักบาตรเทโวโรหณะนะครับตรงกับวันที่ วันแรมนะครับวันแรมในข้ามเดือน สิบเอ็ดนะครับทุกคนก็จะได้มา ทำบุญตักบาตรเนื่องในวันออกพรรษาเนื่องในวันเทโวโรหณะนั่นเองนะครับ ก็จะมีพระคุณเจ้านะครับ ออกบิณฑบาตนะครับ ที่วัดนะครับเขาวังนะครับ ที่วัดเขาวัง นะครับ ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ผู้คนก็จะเยอะมากๆเลยนะวันนี้นะครับ ทุกคนร่วมทำบุญตักบาตรนะครับมาทำบุญร่วมบาตร ตักบาตรร่วมกัน สามัคคีร่วมกันสร้างสรรค์ความเจริญนะครับ มีแม่ชีก็มาด้วยนะครับวันนี้ทำบุญตักบาตร ครับวันนี้ทุกคนก็ทำบุญตักบาตร ใส่บาตรกันนะครับทุกคน ครับก็จะมีพุทธศาสนิกชนนะครับร่วมทำบุญตักบาตรมากันเยอะทีเดียวนะวันนี้นะครับ นะครับ แต่แล้วว่าบุญนะครับบุญย่อมที่จะได้รับ สามอย่างด้วยกันคือนะครับเรียกว่าที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญทานามัย บุญสำเร็จด้วยการบริจาคทานศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล สามภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญเมตตาภาวนานะครับ ทานมัยคือการให้นะครับวันนี้ก็คือการให้ ทานนั่นเองทุกคนก็จะมาให้ทานนะครับให้ทาน นะครับก็มีข้าวสารอาหารแห้งนะครับมาให้ทานในวัน นั้นออกพรรษานะครับมาให้ทานนั่นเอง นะครับก็มี พุทธศาสนิกชนนะครับมากันเยอะทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทย หรือชาวต่างประเทศชาวพม่านะครับก็จะมาร่วมกันในวันนี้ ครับ <laughs> โอเค อนุญาต โอเค
ตาล
ร่วมอนุโมทนาสาธุนะครับ มีทหารหารมาคอยที่จะรับบิณฑบาตในวันนี้นะ อ่ะสวัสดีครับพอ <laughs> สวัสดีครับท่านผอสมศักดิ์นะมาด้วยนะ นะครับ ครับก็จะมีผู้คนนะครับได้มา ทำบุญกันเยอะมากทีเดียวนะวันนี้นะครับ แล้วอิ่มเอิบทำให้ภูมิใจทั้งให้เต็มใจทั้งผู้รับนะครับก็เยอะมากๆ
โยมใจเย็นๆหน่อยอย่าเพิ่งรีบกลับโยมเพราะว่า
ครับมันก็จะมีทหารหารนะครับแล้วก็นะครับมารับบิณฑบาตนะครับที่นี่นะครับทหาร เพื่อที่จะรับบิณฑบาตนะครับวันนี้ก็เป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะนะครับทุกคนก็มา ด้วยจิตใจที่มีบุญเป็นกุศลนะครับก็มาดูมาชมกันต่อนะครับ ครับในตอนนี้นะครับทุกคนก็
ไอ้รถที่ไปส่งของบนนะ
มากันเยอะจริงๆนะครับ
เดี๋ยวลงมาก็ติดกันใหญ่
อันนี้คือทำบุญตักบาตรนะครับ
ไอ้ไก่ขึ้นข้างบนกลับรถไปหน่อยอย่าให้ลงมา
ตอนนี้ทุกคนก็มากันเยอะมากๆเลยนะครับ มาทำบุญร่วมชาติมาตักบาตรร่วมกันสามัคคีร่วมกันนะครับมีข้าวสารอาหารแห้ง
โยมใส่บาตร
มากันเยอะมากๆนะครับวันนี้
เดี๋ยวใส่บาตรถึงเขาจะก็โล่งนะ
ครับ ที่วัดเขาวังนะครับ ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะ บุญกุศลจะเกิดขึ้นตรงนี้เลยครับที่ทุกคนก็มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลพร้อมเพรียงกันมานะครับ ครับบริเวณด้านนี้ก็จะมากันนะครับมากันเยอะจริงๆนะครับ ครับวันนี้ผู้คนเยอะมากๆครับ มาร่วมชาวไทยและชาวต่างประเทศที่มากันวันนี้อ้าว สวัสดีครับคุณครูนะครับคุณครู นะครับปิยณัฐจุนเกษียณนะครับคุณครูออฟนะครับแฟนไม่ได้มาด้วยนะ มาได้โอเค ครับมีทั้งคณะครูอาจารย์นะครับได้มาร่วมด้วยนะครับนะครับ และปูชนียบุคคลได้มาร่วมทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกัน ไปได้บุญได้กุศลนะครับได้บุญได้กุศลโอเค ครับวันนี้นะครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับวันนี้บรรยากาศนะวันนี้ ในคณะครูอาจารย์ก็ได้มาร่วมทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกัน ร่วมอนุโมทนาด้วยนะครับ <laughs> นะครับอันนี้คือคุณครู ขออนุญาตนะขออนุญาตนิดหนึ่ง ขออนุญาต ครับก็มีคุณครูนะครับอยู่โรงเรียนอะไรนะครับ
โรงเรียนวัดเขาวัง
โรงเรียนวัดเขาวังนะครับก็ได้มาร่วมทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันสามัคคีร่วมกัน สร้างสรรค์ความเจริญเพื่อความผาสุกสวัสดีครับรวมทั้งศน.จิ๊บก็มาด้วยนะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ <laughs> โอเค ครับนั่นนี่คือครูจากวัดเขาวังนะครับแล้วก็
เขาบอกเทไม่ทันโยมลงมา
คณะศรัทธาญาติโยมนะครับตอนนี้กำลังรออยู่รอ ครับถ่ายเอาบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับวันนี้คน ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ จิตใจที่เป็นกันเองนะ
แล้วการใส่บาตรแบบนี้นะโยมช่วงที่
นี่เป็น เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับทุกคนได้ดู
สวดมนต์ข้ามปีวันขึ้นปีใหม่นะ
นะครับ
วันขึ้นปีใหม่ก็มีการใส่บาตรแบบนี้
จากวัดเขาวัง นะครับ
เช่นเดียวกันโยมถ้าใครจะใส่บาตรวันขึ้นปีใหม่นะ
มาร่วมช่วยกัน <laughs> สวัสดีอาจารย์
วันที่หนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ทุกคนนะบรรยากาศนะครับตอนนี้
ก็มีการจัดทำบุญใส่บาตรแบบนี้เช่นเดียวกัน
นี่ไหน
เมื่อก่อนไม่มีตอนหลังโยมมาใส่เยอะก็เลยจัดเป็นทางการ
ครับก็จะมีฆราวาสญาติโยมนะครับพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้มาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับ
ก็มาได้นะ
อ่าเรียกได้ว่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันสามัคคีร่วมกันสร้างสรรค์ความเจริญนะครับ
เวลาเดียวเลยโยมเวลาเดียวกัน ก็อีกไม่นานก็จะถือว่าขึ้นปีใหม่แล้วนะวันขึ้นปีใหม่
มีเด็กตัวเล็กๆนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
มาใส่บาตรได้นะที่วัดเขาวังนะ
อ่าดีเหมือนกันนะมาร่วม
จัดมาหลายปีแล้วโยมเมื่อก่อนไม่มี
<laughs> นะครับ โอเค
เพราะว่าโยมมาใส่บาตรเยอะมากเลยตั้งใส่บาตร
ทุกคนในวันนี้ครับก็มาร่วมทำบุญตักบาตรยิ้มแย้มแจ่มใสครับ น่ารักมากๆทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
ตอนนี้พระคุณเจ้าก็
ชาวพม่าด้วยนะครับ โอเค
บิณฑบาตขวางขวางทางขึ้น เส้นทางขวางทางขึ้น
สวยงามมากๆเลยนะครับ
นะนะ
บริเวณด้านนี้ครับ
สมัยรัชกาลที่ห้านะ
ทุกคนก็รอใส่บาตรกันนะครับนี่
แล้วข้างบนนะก็
ก็เยอะมากๆเลยนะ
ปัจจุบันนี้ก็
ได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกัน สามัคคีร่วมกันสร้างสรรค์ความเจริญนะครับ คนที่กำลังรอรับบิณฑบาตอยู่นะครับคนก็จะ มาใส่บาตรกันนะครับก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เราก็จะร่วมทำบุญตักบาตรกันนะครับวันนี้ขออนุญาต นะครับ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ ฝากใส่หน่อย
ครับครับครับ
ใส่อะไรเนี่ย ฝากหน่อย
แม่ฟ้าเดิน แม่ไปฟ้าแล้วจังว่า
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับวันนี้ทั้งแม่ชีใส่บาตรด้วย ครับเป็นกาขึ้นนะครับทุกคนก็จะมาทำบุญใส่บาตรนะ ครับ อันนี้คือวัดเขาวังนะครับทำบุญตักบาตรที่วัดเขาวัง นะครับ ตอนนี้นะครับทั้งคุณครูทั้งเด็กนะครับ ก็ร่วมทำบุญตักบาตรนะครับ นั่น นั่นนี่ก็น่ารักมากครับมีทั้งเด็กนะครับ ทั้งลูกศิษย์นะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศและพม่านะครับได้มาร่วมทำบุญ นะครับใส่บาตร เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะครับ เพื่อความผาสุกความเจริญนะ นะครับแล้วคนก็ อากาศเย็นสบายครับวันนี้นะครับ เย็นสบาย นะครับมีทั้งทหารทั้งครูนะครับ มาร่วมทำบุญตักบาตรกันนะครับวันนี้ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ บุญจะเกิดจะเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับเรียกว่านะครับ ทานมัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทานศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญเมตตาภาวนานะครับ เป็นภาพแห่งความประทับใจนะ แม่ชีฆราวาสญาติโยมนะครับก็มาร่วมทำบุญด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอย่าลืมฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ศนจิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยกัน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
มาตั้งแต่เช้า